ปลุกสมองให้ตื่นตลอดเวลาด้วยกิจกรรม Brain-Based Learning ค่ะ Coach Chom Creative Learning Coach มีคำตอบค่ะ สิ่งที่เป็น pain point ของคนสอนหลาย ๆ คนก็คือ เวลาเรามีการเรียนการสอนค่ะ โห เราเตรียมกิจกรรมมาอย่างดีเลย แต่ในช่วงเวลาที่เราจะต้องเลคเชอร์หรือว่ามีเนื้อหาเยอะ ๆ ค่ะ เราไม่สามารถดึงพลังคนเรียนมาได้ เพราะเราก็กลับไปพูดคนเดียวอยู่ดี กิจกรรม Brain-Based Learning นั้นนะคะ มันจะทำให้เราเข้าใจค่ะว่าเราจะสามารถเอาเนื้อหาเยอะๆ ยากๆ เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับหลักการ เพื่อทำให้มันเกิดเป็นรูปแบบกิจกรรมได้ยังไง ตัวอย่างเช่นนะคะ นี่เลยค่ะ เนื้อหาเนี่ยมันเยอะมากๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้างความแตกต่างทำให้มันเป็นกิจกรรมใหม่ อย่างเช่น กิจกรรมจับคู่ หรือว่ากิจกรรมเป็นการ์ดเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะทำให้สมองเนี่ยรู้สึกตื่นตัวในการเรียน และคนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ทฤษฎีเนี่ยไปด้วยในตัว ดังนั้นนะคะคลาสของเราก็จะไม่อ่อมไม่เหนื่อยค่ะ และคนเรียนก็จะมีพลังรักษาระดับการเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ อยากรู้ว่ากิจกรรม Brain-Based Learning มีอะไรอีก ติดตามกันได้ที่ Super Dynamic Funergy ค่ะ